สี สี สุภวาระมหามหุต เทวดามนุษย์เอิกเกริก มีสนั่น จะอัญเชิญบายศรีทั้งห้าชั้น อันอุดมงามโลก สมมุติตามพิธีในไตรเพท ทิศาปาโมกข์สังเกตว่า เป็นพระสุเมรุมาศ ท้าวสหัมบดีพรหมาประสิทธิ์ สำหรับมงคลการ นายช่างผู้ชำนาญจึงได้กระทำเป็นท่วงที กระทำด้วยตองตานี เป็นกระจังเสียบไม้กระหวัด แล้วจัดตั้งดูองค์สำอาง ดังดวงแก้ว